บิน จะเอจะเอจะเอ
พวกเราชอบไปทุกที่ที่ไม่เคยไป ได้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็น นั่นคือประสบการณ์ของผม
แม่
รสชาติเข้มข้นของชีวิตเป็นของคนที่ออกไปค้นหา
ขอค่ะ บื
KFC Charger อร่อยเน้น
น บินอุ้มบิน
เข้มเต็มรส
บิน
ยกขึ้นดิยกตัวขึ้นอ่ะ
บิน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  บินบิน
การได้รับการรักษาที่ถูกต้องรวดเร็ว
บินบิน อ่า
อาจดูไกลเกินเอื้อม จนทำให้คุณหายปวดช้าลง
พวกมึงมันไม่ดื้อขามันดื้อนะ
ที่แอคซ่าเราสร้างมาตรฐานใหม่ของการประกัน
โอ้โห
เหรอแน่ใจเหรอย่าว่ามันไม่ดื้ออะว่าหนูไม่ดื้ออะ
สุขภาพ พลิกไปนิดหน่อยมันก็ปรับตัวได้ง่ายขึ้น
อ๋อ
และนี่คือเรื่องราวความดีตลอดกว่า 8 ปีของมาลี
ที่ไหนวะ เขาเปิดตายวะ ตาบล็อกตายไม่ถึงเรื่อง
โอมบิน
เก็บของเดี๋ยวนะสารมานี่กวาดถูนะ
บิน
ข้างในกวาดที่เดี๋ยวจุ่มมา
บิน
แยกเหรอ
ไปโดนไปเลย
นอน
เฮ้ยนอนเก๋อ
มันทำไม
คอพี่เลอกัดมันเนี้ย
มันหมดหรือเปล่า
หมดวะ
อ๋อเป็นพระ
เหนื่อยยังออมเหนื่อยยัง
ในกระถางนี้ในกระถางพ่นนึงนี่
โอ๊ย
โคตรไหนวะ
บู บรู น บรูน ไปหอบหายอยู่ปื้อ
เขาจะมาดื้อทั้งอาทั้งหลาน
เอามือใส่ปากไหมเอามือใส่ปากละ นะเอานะ
เวลาแม่ว่ามันอ่ะมันชอบทำหน้านิ่ง
นะ
งง
หนึ่ง สองเอ้
อ่ะเหนื่อยแล้ว